สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness กันนั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจมากๆ และเป็นอะไรที่เราเนี่ยไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ทำนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปดูหนัง Marvel เนี่ยนะครับเราก็มักจะดูภาคก่อนหน้านั้นมาแล้วถูกไหมหรือว่าก็อาจจะดูมาบ้างนะครับผมแต่ไม่ได้ดูครบ แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะมารีวิว Doctor Strange หรือว่าพูดถึงความรู้สึกหลังดูกัน Doctor Strange เป็นหนังที่พิเศษมากๆ เพราะว่ามันเหมือนเป็นภาคต่อของหนัง สอง เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่คุณดูแค่ Doctor Strange มา หรือว่าดู Avenger มาอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอที่คุณจะเข้าใจ และได้รับอรรถรสแบบเต็มที่นะครับผมกับ Doctor Strange นั่นเอง ในวันนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยจะมาบอกกันก่อนนะครับว่าคุณเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอะไรกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดู Doctor Strange สอง นั่นเองมีเรื่องอะไรที่ต้องดูมาก่อนนะครับผมและมีเรื่องอะไรที่แบบว่าอาจจะดูมาก่อนหรือไม่ดูมาก่อนก็ได้นะครับหรือมีเรื่องที่แบบว่าถ้าดูทีหลังเนี่ยอาจจะสนุกกว่าด้วยซ้ำไปอ่ะมามามาเรามาเริ่มกันทีละจุดเลยละกันนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับผมสิ่งที่สำคัญเลยต้องดูเพื่อให้หนังเนี่ยมันดูรู้เรื่องนะครับนั่นก็คือ Doctor Strange ภาคแรกถูกไหมแล้วก็เรื่องราวมหากาพย์ของ Avenger นั่นเองครับผม Avenger Infinity War และ Avenger Endgame นั่นเองซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถามว่ามีผลเยอะไหมนะครับผมคิดว่าก็มีผลพอสมควรเลยแหละ เยอะเลยแหละนะครับกับเรื่องราวนะครับถ้าคุณไม่ได้ดู Avenger Infinity War แล้วก็ Avenger Endgame มาเนี่ยควรไปดูก่อนนะครับแต่ สอง เรื่องนี้เองเนี่ยนะครับผมจะไม่ดูก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เรียกได้ว่าอาจจะเข้าใจหนังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ได้จุดที่เป็น core ของเรื่องอยู่ดีไอ้ที่เป็น core ของเรื่องจริงๆเนี่ยหนึ่งเลย Doctor Strange ภาคแรกถูกไหมบอกว่า Doctor Strange คือใครเนี่ยยังไงก็ต้องรู้ก่อนละแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆเลยนะครับไม่ดูเรื่องนี้ไม่ได้เลยเหมือนกันอ่ะคือ Avenger Infinity War และ Endgame เนี่ยยังไม่สำคัญเท่าถ้าคุณไม่ดูเรื่องนี้มา เรื่องนี้ก็คือซีรีส์นะครับ WandaVision ใน Disney Plus นั่นเอง เพราะว่าในหนัง Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยนะครับเป็นเหมือนภาคต่อของทั้ง สอง เรื่องนี้นะครับผมเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วถูกไหมว่า Wanda จะมีบทหลักในหนังเรื่องนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณจำเป็นต้องดู WandaVision มาก่อนเลย หรือถ้าคุณจะดูไปแบบว่าเฮ้ยถ้าเราดูเรื่องนี้ไปแล้วค่อยไปย้อนดู Wanda เนี่ยมันก็ได้เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าอรรถรสที่เป็นแบบความสนุกจริงๆอ่ะคือต้องดู Wanda มาก่อน เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนเรื่องภาคต่อของ Wanda ถูกปะคือเราจะดูเรื่องอนาคตแล้วค่อยย้อนมาดูอดีตก็ได้ มันก็จะสนุกไปอีกแบบ แต่ผมคิดว่าถ้าจะให้มันสนุกที่สุดเลยเนี่ยต้องดู Wanda มาก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดู Doctor Strange แล้วทีนี้เองนอกจากเรื่อง Infinity War นะครับผมเรื่องจาก Endgame เนี่ยแล้วก็ Wanda แล้วก็ Doctor Strange มีอะไรที่ต้องดูอีกนะครับ เรียกได้ว่าอันอันต่อมาเนี่ยคุณจะดูหลังหรือดูก่อนก็ได้นะครับ ผมคิดว่าความว้าวเนี่ยมันว้าวเหมือนกันนะครับผมบางทีเนี่ยถ้าดู Doctor Strange เรื่องนี้จบแล้วอ่ะแล้วค่อยไปดูเรื่องนี้ต่อ มันอาจจะว้าวกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของโลกินั่นเองนะครับ เกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ไม่บอกว่าเกี่ยวข้องกันตรงไหน แต่ทุกคนก็คงพอจะเดากันได้อยู่แล้วนะครับว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ multiverse อย่างแน่นอนถูกไหมก็ลองไปดูกันได้นะครับ เรื่องโลกิเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นการ spoil หรอก เพราะว่าใน base ของเรื่องราวอ่ะในแบบ synopsis ในแบบว่าเรื่องราวเรื่องย่อมันก็บอกมาอยู่แล้วนะ แต่มันไม่ได้เปิดเผยเนื้อหาอะไรสำคัญ เพราะฉะนั้นเองสิ่งที่คุณควรดูก่อนเลยเนี่ยมี Infinity War Endgame แล้วก็ Wanda Wanda เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดส่วน Infinity War และ Endgame เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวเสริมอะแต่เรียกได้ว่ามันก็เป็น core หลักของความเป็น MCU เพราะฉะนั้นก็คิดเลยว่าควรดูเหมือนกัน ทีนี้เองโลกิให้ choice เลือกได้นะครับ จะดูก่อนหรือดูหลังก็ได้เหมือนกัน แต่บอกไว้เลยว่าถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมจะดูทีหลังนะ มันจะ work กว่ามากๆแน่นอนเลยอะถ้าเราลองจินตนาการดูนะ เพราะผมเป็นคนที่ดูมาก่อนถูกไหมแล้วแบบโลกิเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเจ๋งมากๆเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเนี้ยแล้วแต่คนเลือกนะครับ ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกันเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงเท่าไหร่หรอก นั่นก็คือเรื่องราว Spider-Man No Way Home นะครับผมก็อันนี้ก็ดูได้เหมือนกันนะ แต่แบบถ้าไม่ดูเลยเนี่ยถามว่าเป็นอะไรต่อเนื้อเรื่องไหมคิดว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องอีกไหมตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอ่ะเรื่องอื่นๆอาจจะมีเกี่ยวข้องนิดหน่อยแหละแต่มันไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับก็เรียกได้ว่าโดยรวมเนี่ยน่าจะมีเท่านี้แหละเรามาทวนกันอีกทีแล้วกันนะครับสิ่งที่ต้องดูเลยเนี่ยต้องดูเลยนะ Doctor Strange กับ Wanda นะครับส่วน option ที่จะดูหรือไม่ดูก็ได้เนี่ยนะครับผมแต่แบบถ้าดูก็ดีเนี่ยก็คือ Infinity War และ Endgame แล้วอันสุดท้ายพิเศษสุดโลกิเนี่ยนะครับผมก็คือคุณสามารถเลือกดูก่อนหรือดูหลังก็ได้เทพเหมือนกันหมดนะครับผมรับรองว่าออกมาว้าวอย่างแน่นอนทีนี้ก็ถ้าใครดูมาแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เหมือนกันนะครับแต่อย่าเพิ่งคอมเมนต์ spoil นะครับผมคอมเมนต์ spoil อะไรเนี่ยไว้รอพูดถึงกันในคลิปความรู้สึกหลังดูที่จะมาในคืนนี้เหมือนกันนะครับก็รอติดตามชมกันได้เลยยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ